สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ เดี๋ยวพ่อนิ่มจะสอนนะคะ การไถนาให้กับน้องอั๋นนะคะ ส่วนชายคนโตก็ดายหญ้าคะนานะคะสับ ให้สะอาด เวลาเราดำก็จะได้ง่ายนะคะ
ถ้าตรงไปคิดให้มันก็อ้อมซ้าย
เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดู
คิดขวาก็เลี้ยวขวา นี่มาที่จับแน่ มันก็ดึง ค่อยๆปล่อยลง เอาค่อยๆปล่อย ดึงมาก่อน เออค่อยๆปล่อย จะไปเบรกนะ เดี๋ยวคอยกำลังทำสูตรอยู่ไฟมันจะบอกน้ำเข้ามาพอดี พยายามเขามีหลอก ดึงให้มันวิดนะ เรื่อยๆวิดล็อกนะเออปล่อยลง เอามาเติมเอาตีนมันเทียบล็อกนะ
รถไถเดินตาม เดี๋ยวเวลาเลี้ยวนะคะ เดี๋ยวพ่อนิ่มจะไปบอกเวลาเลี้ยว เอาแล้วนะคะ ตอนนี้ เบรกตลอดเลยนะคะ น้องอั๋นยังไม่เข้าใจ
เข้าใจแล้วพี่ซ้ายพี่ขวา ได้เลย ตีนนะ ตีนนะให้มันเรียบล็อก ตีนข้างขวาเนี่ยมันเรียบล็อกตลอด แกะ จับไปตรงถ้ามันเทียบพร้อม ให้มันตรงไปก้อนก็ได้เราต้องเลี้ยวก็ตรงไปแล้วจะเลี้ยวเข้ามา
นี่ลุงอันนี้ลุง ไม่เข้าอยู่นะ
เอา พอเข้าลายมันไปแบบนี้
เด็กฝึกงาน
เด็กฝึกงานก็ยังไม่เข้าเท่าไหร่นะคะไม่เป็นไร
ไม่ได้ฉีดตุ๊กเลย
ขอให้หัดไถ
เสียบมีตัวนึงนะแหม่
ปล่อยไปเลยลูกปล่อยไปเลย มันตรงไปแล้วค่อยเลี้ยว แล้วค่อยมากินฝั่งนี้ก็ได้ ใครก็ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิดหรอกต้องได้หัด
แม่นนี่
นี่นะคะหนูหวายมาแล้ว
นี่
เอาตรงออกมาพี่ตรงเลย
ยกขึ้นยกขึ้นมันหนักแล้วนั่น ยกรถไถขึ้นมัน
ยก
ฟานมันไม่ไปแล้ว
ยก จับเขายกขึ้น
เออโยไทยเขายก
เอาแล้วงานนี้นะคะ
จับไอ้เบรกยกขึ้น
ต้องมาแก้ไหม
ยก
เรื่องมันเนี่ย
ยกไม่ขึ้นนะคะเพราะมันคาโคน เดี๋ยวดูพ่อทำ นั่นพ่อก็ไม่ได้ไปปั้มช่วยแม่
ว่า
ลงเลยขาดตรงเลย
นี่นะคะก็จะค่อยสับๆไปเรื่อยๆ นี่ชายใหญ่นะคะ ชายกลางก็ ให้อยู่ทำกับข้าวนะคะทุกคน นึ่งข้าวรอ ถ้าพ่อนิ่มไถแป๊บเดียวนะคะมืออาชีพอันนี้ มือใหม่หัดขับนะคะโอ้ เสียงดังไปหน่อยนะเนี่ย
มา
แม่มาใหม่มาใหม่พ่อว่าอีกรอบนึงก็น่าจะโอเคละ น้องอันเตรียมเข้าคอร์สใหม่ พ่อต้องอยู่ข้างๆแล้วถ้าไม่งั้นไม่ได้นะ อย่าไปตรงที่พ่อไถนะมันหลบมันหล่มมันเหนียว มันไม่มีน้ำด้วยค่ะก็เลยไถยาก
นี่มีฮักเทียบร้องนี่ ขวาบ่ ตีนขวานี่นะ
ให้มันอยู่ร่องเดิมไปเลย
ล็อกมันนำอยู่คนเดียว
กดลงหน่อยกดลงนิดๆเพราะว่าทางนั้นมันไม่เข้า กดลงอยู่บ่พ่อ กดลงต่ำๆอยู่บ่
รถตั้มกับตาน่ะขนาด
ดูเท้าเนาะดูเท้า เฮ้ก็ได้อยู่นะถ้าไป เวลาพ่อนิ่มต้องไปบอกฝั่งนู้นด้วยเพราะว่าไปแล้วเขาก็จะไปไม่ถูก
ตรงออกไปไกลเลย
พ่อนิ่มก็
ไปเดียว
เที่ยวไปบอกนะคะตรงออกไปไกลๆ ต้องหัดไถประจำนะคะ FC ถึงจะได้ พี่ก็มองดูนะคะน้อง อันนี้นาไม่มีน้ำค่ะก็เลยยากหน่อยนะคะมันจะฝืด
เรื่องไปหน้า ปล่อยเลย เฮ็ดแบบเก่าละไปเรื่อยๆ ต้นตีนตัวมาให้อย่าให้มันออกจากร่อง
เดี๋ยวก็คล่องนะคะ เลิกเรียนก็มาถ่ายกับพ่อเรื่อยๆก็เดี๋ยวคล่อง ถ้ามีน้ำจะคล่องกว่านี้นะคะอันนี้มันจะหนัก ปล่อยให้ตรงไปเลยพ่อบอก คนหนึ่งหัดนะคะคนหนึ่งคล่องแล้ว ก็ยังเก่งนะคะกับการไถ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนะคะลุ้นไปด้วยกัน ก็คงประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอฝากนะคะ FC นะคะ ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ